การปฏิบัติการพิเศษกองบังคับการปราบปรามนำข้าราชการตำรวจกองบังคับการปราบปรามมาเพื่อเข้าร่วมพิธีคล้ายวันสถาปนากองบังคับการปราบปรามครบรอบ 65 ปีจำนวนทั้งสิ้น 365 นาย บัดนี้พร้อมแล้วครับ
ร้อยตำรวจตรีทองคูณบุงน้าว สิบตำรวจโทหญิงสวนิชศรีชาติ ด้านสืบสวนปราบปรามพันตำรวจโทวีรปัตรวงศ์รัตน์
ตำรวจตรีสานิตพวงทวาย
ค่ะขอบคุณด้วยขอบคุณด้วยค่ะ ได้แล้วมาทางนี้เลยมาทางนี้เลยลูก ตามนี้เลยค่ะ
เด็กหญิงจันจาศรีขำวง
จบแล้วเนี่ยนะ